Listen Channel ช่องอ่านนิยายเสียงด้วย เอ ไอ
ช่วยให้คุณรับฟังนิยายได้โดยไม่ต้องอ่านเอง
ไม่ต้องเสียสายตานอนไปฟังไปยังได้
ก่อนรับชม Listen Channel
แนะนำให้คุณกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิป
กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดนิยายตอนใหม่ๆของทางช่อง และขอความกรุณาไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อที่ทางช่องจะได้มีรายได้
หรือเพียงแค่คุณใช้ YouTube Premium แล้วดูคลิปเราทางช่องก็จะมีรายได้เช่นกัน และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป
และคุณก็ไม่ต้องรำคาญกับโฆษณาอีกต่อไป ใครที่สมัครสมาชิกไม่เป็นหรือมีคำถาม สามารถทักเข้ามาสอบถามได้ทางเพจ Facebook ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิป สำหรับใครที่ไม่เข้าใจว่าทำไมตอนมันไม่ต่อเนื่องกัน คลิปนี้จะทำเพื่อแจ้งข่าวแก่สมาชิกว่า นักสลักวิญญาณตอนใหม่อัปเดตแล้ว และโฆษณาไปในตัว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆ ได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป ยินดีต้อนรับสู่ Listen Channel นักสลักวิญญาณ ตอนที่ สามพันแปดสิบ ท่าทีของแต่ละฝ่าย ภูเขาเทพใบบัว แปลกจริง เจ้าพวกนั้นรีบเร่งมา ตอนนี้ยังจากไปทันที แม้แต่พวกเฒ่าชราอย่างอุงจือเหวินใจก็พาคนจากไปด้วยหรือว่ามีเหตุไม่คาดฝันอะไรเกิดขึ้น ในตาฟู่หนานหลีฉายแววประหลาด ภูเขาเทพใบบัวห่างจากที่พักศัตรูไปแค่หมื่นจ้าง ดังนั้นจึงมองเห็นการเคลื่อนไหวของศัตรูอย่างชัดเจน ตอนนี้ในที่พักของศัตรูเหลือแค่ขั้นไร้ขอบเขตใหญ่สองคนอย่างซินอิ่งและสิงเทียนหยวน เหตุการณ์ผิดปกตินี้ดึงดูดความสนใจของทุกคนบนภูเขาเทพใบบัว อาจเป็นอุบายแซงปล่อยเพื่อจับ เจตนาอย่างเชิงพวกเราว่าจะฉวยโอกาสนี้ฝ่าออกไปหรือไม่ แววตาสิงเจี้ยนสยาไหววูบ สำหรับเรื่องนี้ฟู่หนานหลีกลับมีความคิดเห็นต่างออกไปกล่าวว่าแซงปล่อยเพื่อจับพวกซินหูกับเหลยซ่งพากำลังพลที่แข็งแกร่งที่สุดไปโลกบัวชะตาก่อนแล้วภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ศัตรูพวกนั้นมีหรือจะกล้าใช้วิธีล่อพวกเราออกไป เขาพูดถึงตรงนี้แล้วกล่าวด้วยแววตาหนักแน่นจากมุมมองข้าต้องมีเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นแน่นอนทั้งการเปลี่ยนแปลงนี้ยังใหญ่มาก มิฉะนั้นคงไม่มีทางทำให้เฒ่าชราอย่างอุงจือกับเหวินใจจากที่นี่ไปแน่ คนของลัทธิแรกกำเนิดลัทธิวิญญาณและผู้สืบทอดคีรีดวงกมลที่อยู่ใกล้ๆพลันตกตื่น วันนี้มีเรื่องเกิดขึ้นมากเกินไปแล้ว เริ่มจากการเปลี่ยนแปลงบนทะเลโชคชะตาปรากฏโอกาสการไปแหล่งสถานอัศจรรย์ครั้งที่สี่ จากนั้นขั้นไร้ขอบเขตใหญ่อย่างซินอิ่งกับอุงจือก็พาเหล่าผู้แข็งแกร่งมาเฝ้าที่นี่เห็นชัดว่าเพื่อป้องกันการเกิดคลื่นลมจากภูเขาเทพใบบัว ตอนนี้ฝั่งศัตรูเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้อีกครั้ง ทุกอย่างนี้ล้วนดูผิดปกตินัก โลกวิญญาณยุทธตอนนี้เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ไม่ว่าจะเป็นสิงเจี้ยนสยาหรือพวกฟู่หนานหลีล้วนรู้สึกสงสัย แค้นที่พวกเราต้องติดอยู่ที่นี่ไม่อาจสืบข่าวใดๆไม่อย่างนั้นคงฉวยโอกาสโจมตีกลับได้บ้าง ฟู่หนานหลีถอนใจยาวเฮือกหนึ่ง คนอื่นล้วนไม่ไหวเงียบงัน นี่ก็คือจุดจบของการถูกกักขังไม่อาจเข้าร่วมการต่อสู้ในโลกบัวชะตาได้ทั้งไม่อาจรู้ข่าวคราวที่เกิดขึ้นของโลกภายนอกต่อให้อึดอัดใจแค่ไหนก็ได้แต่อดทน ฝั่งศัตรูเกิดการเปลี่ยนแปลงเช่นนี้สำหรับพวกเราแล้วอาจเป็นเรื่องดี แววตาสิงเจี้ยนสยาล้ำลึกอย่างน้อยเรื่องนี้ก็พิสูจน์ว่าในโลกวิญญาณยุทธมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่พวกเราไม่อาจรับรู้เกิดขึ้นนอจริงๆเขาพูดถึงตรงนี้แล้วพลันก้าวไปข้างหน้ายืนตรงหน้าผาพลางกล่าวเสียงดังซินอิ่งถ้าข้าเดาไม่ผิด ในฝั่งพวกเจ้าน่าจะเจอปัญหายากจัดการแล้วกระมัง เสียงดังระฆังอรุณกลองสายันดังก้องฟ้าดินทั้งถูกพวกซินอิ่งกับสิงเทียนหยวนที่เฝ้าอยู่ในที่พักห่างไปหมื่นจั้งได้ยินด้วย ทั้งสองสบตากันคราหนึ่ง ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่ต้องสงสัยว่าพวกสิงเจี้ยนสยาที่อยู่บนภูเขาเทพใบบัวสังเกตเห็นเบาะแสบางอย่างแล้ว สิงเจี้ยนสยาสถานการณ์ของพวกเจ้าเปราะบางระดับใดแต่กลับมีอารมณ์มาสนใจเรื่องของพวกเราไม่คิดว่าน่าขันหรือ ซินอิ่งเอ่ยเสียงเรียบ เขาสวมจีวรเคร่งขรึมมีสง่ามือถือลูกประคำหยกขาวเส้นหนึ่งทั่วร่างมีอานุภาพสูงเด่นตระหง่านไม่ขยับเหมือนภูเขา ฮือฮือดูท่าว่าพวกเจ้าจะเจอปัญหาจริงๆไม่อย่างนั้นเฒ่าชราสองคนอย่างอุงจือกับสิงเทียนหยวนคงไม่จากไปอย่างรีบเร่งเช่นนั้น สิงเจี้ยนสยาพูดเองเออเองหากให้ข้าเดาคงมีคนฉวยโอกาสนี้จู่โจมฐานที่มั่นพวกเจ้ากระทันหันใช่หรือไม่ ในตาซินอิ่งกับสิงเทียนหยวนล้วนฉายแววจริงจังในครู่เดียวเจ้าเฒ่าคนนี้รู้ได้อย่างไร เมื่อเห็นพวกเขาสองคนเงียบไปกลับเห็นสิงเจี้ยนสยาหัวเราะลั่นเสียงดังทั่วทิศแฝงความยินดีข้าเดาถูกดังคาด ฟู่หนานหลีและคนอื่นๆต่างเผยสีหน้าประหลาด แค่เห็นท่าทีของซินอิ่งกับสิงเทียนหยวนก็ทำให้พวกเขารู้แล้วว่ามีโอกาสสูงที่สิงเจี้ยนสยาจะพูดถูก แม้แต่พวกเขาก็ไม่อาจจินตนาการในโลกวิญญาณยุทธยังมีใครใจกล้าเช่นนี้บ้าง กล้าไปลงมือกับขุมอำนาจใหญ่อย่างลัทธิพ่อมดลัทธิชาญเหล่านี้ นี่น่าเหลือเชื่ออย่างเห็นได้ชัด แน่นอนว่าสำหรับพวกเขานี่ย่อมเป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง ทำไมหรือเจ้าสิงเจี้ยนสยาคิดว่าเหตุไม่คาดฝันเล็กน้อยพวกนี้จะสั่นคลอนพวกเราได้หรือกล่าวได้ว่าพวกเจ้าคิดว่าเกิดเหตุไม่คาดฝันแค่นี้พวกเจ้าจะหลุดพ้นจากภูเขาเทพใบบัวได้หรือ สิงเทียนหยวนกล่าวเย็นชา สิงเจี้ยนสยาเงียบไปครู่สั้นๆจากนั้นก็ยิ้มกล่าวอุ้งจือกับเหวินใจล้วนออกเคลื่อนไหวแล้วนี่ไม่ใช่เหตุไม่คาดฝันเล็กๆสิงเทียนหยวนชี้บัวชะตามหามักดอกมือหมาบนเวิ้งฟ้าแล้วกล่าวเย็นชาอย่างน้อยครึ่งเดือนอย่างมากสามเดือนกำลังพลชั้นยอดของพวกเราจะกลับมาภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ เจ้าสิงเจี้ยนสยาคิดหรือว่ารูปการของโลกวิญญาณยุทธนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงอีก ถ้าเกิดขึ้นล่ะสิงเจี้ยนสยากล่าวราบเรียบ สิงเทียนหยวนแค่นหัวเราะไม่พูดอะไรมากอีก แต่สิงเจี้ยนสยากลับหันหน้ามามองพวกฟู่หนานหลีที่อยู่ข้างกายแล้วกล่าวบทสนทนาก่อนหน้านี้ทุกท่านล้วนได้ยินแล้วสามารถคาดการณ์ได้ว่ามีคนฉวยโอกาสนี้ลอบโจมตีเหล่าขุมอำนาจของศัตรูจริงๆทั้งเป็นพวกไร้กาจที่ทำให้อุงจือและเหวินใจต้องออกโรงด้วยหากไม่ผิดจากที่คาดย่อมเป็นขั้นไร้ขอบเขตใหญ่คนหนึ่งถ้าเป็นเช่นนี้สถานการณ์ต่อจากนี้ก็น่าสนใจแล้ว เช่นนั้นพวกเราจะลงมือตอนนี้หรือไม่ ฟู่หนานหลีคึกคักขึ้นมาไอสังหารแผ่ซ่าน คนอื่นก็ไหวหวั่นไม่หยุด สิงเจี้ยนสยายสายหัวคอยสังเกตการเงียบๆรอเมื่อไรที่แม้แต่ซินอิ่งกับสิงเทียนหยวนก็นั่งไม่ติด เวลานั้นอาจเป็นโอกาสดีที่สุดที่พวกเราจะลงมือ ฟู่หนานหลีใคร่ครวญครู่หนึ่งแล้วพยักหน้า เมื่อซินอิ่งและสิงเทียนหยวนนั่งไม่ติดก็หมายความว่าอุงจือกับเหวินเจ้สองคนไม่อาจคลี่คลายการเปลี่ยนแปลงนี้ได้ เมื่อเป็นเช่นนี้ถ้าพวกเขาลงมืออีกก็มีโอกาสกวาดล้างฝั่งขุมอำนาจศัตรูสูงมาก ตอนนี้สิ่งที่ข้ากังวลที่สุดกลับเป็นพวกเฒ่าชราที่มุ่งหน้าไปโลกบัวชะตาไม่รู้ว่าจะกลับมาเมื่อไหร่ สายตาสิงเจี้ยนสยาทอดมองทะเลโชคชะตาบนเวิ้งฟ้าหน้านิ้วคิ้วขมวด สามครั้งก่อนหน้าหลังบัวชะตามหามรักปรากฏการต่อสู้ดุเดือดในโลกบัวชะตาอย่างน้อยก็เกิดขึ้นต่อเนื่องครึ่งเดือนยังมีครั้งหนึ่งยาวนานถึงสามเดือน ในการต่อสู้ดุเดือดนั้นจะมีคนยืนหยัดไม่อยู่เป็นระยะ หนีออกมาจากโลกบัวชะตากลับมาโลกวิญญาณยุทธก่อนล่วงหน้า ตอนนี้การต่อสู้ครั้งที่สี่ที่เกิดขึ้นในโลกบัวชะตาย่อมเหมือนแต่ก่อนแน่ในเวลาที่ยากระบุยอดบุคคลของขุมอำนาจศัตรูพวกนั้นก็จะกลับมา ทุกอย่างนี้ล้วนเป็นตัวแปร กังวลเรื่องพวกนี้ตอนนี้ก็ป่วยการในความเห็นข้าคือลงมือยามสบโอกาสก็พอ พวกเราติดอยู่ที่นี่มาหลายปีแล้วหากอยู่ที่นี่ต่อไปคงถูกศัตรูควบคุมอย่างเดียวไม่มีโอกาสไปแย่งชิงโอกาสมุ่งหน้าสู่แหล่งสถานอัศจรรย์แน่ ฟู่หนานหลีกล่าวเสียงขรึมเมื่อเทียบกันแล้วย่อมต้องฉวยโอกาสสหาการเปลี่ยนแปลงทุกอย่างต่อให้นำมาซึ่งศึกใหญ่ดุเดือดด้วยเหตุนี้แต่ขอแค่เปลี่ยนแปลงสถานการณ์ได้ก็พอแล้ว สิงเจี้ยนสยารีตาลงครู่ใหญ่จึงพยักหน้าน้อยๆ ฟู่หนานหลีพูดถูกติดอยู่ที่นี่ต่อย่อมถูกศัตรูควบคุมไปตลอดนี่คือสิ่งที่พวกเขาไม่ว่าใครก็ไม่อาจทน ยังดีที่ตอนนี้อยู่ห่างจากช่วงเคราะห์แห่งยุคสมัยมาเยือนจริงอีกแปดร้อยกว่าปีเพียงพอให้พวกเขารอโอกาสดีที่สุดค่อยเคลื่อนไหว วันนี้ฐานที่มั่นตระกูลเย่ตระกูลเจวียตระกูลหยวนถูกเหยียบราบคาบ ทำให้ขุมอำนาจศัตรูพวกนั้นต่างสถานสะเทือน โดยเฉพาะขุมอำนาจเผ่าเทพนิรันดร์บางส่วนขั้นไร้ขอบเขตของพวกเขาล้วนมุ่งหน้าไปโลกบัวชะตาแล้วในฐานที่มั่นของพวกเขามีแค่ขั้นสรรสร้างคอยดูแล เมื่อรู้ข่าวว่าตระกูลเย่ตระกูลเจวียตระกูลหยวนถูกคนเหยียบทำลายเหล่าผู้ฝึกปราณของเผ่าเทพนิรันดร์แต่ละคนต่างตกใจจนเหงื่อท่วมตัวลอบกล่าวว่าโชคดีไม่หยุด หากคราวเคราะห์เช่นนี้เกิดขึ้นกับขุมอำนาจของพวกเขาย่อมพบจุดจบที่หนีความพินาศไม่พ้นแน่ ภายใต้การจัดเตรียมโดยขั้นไร้ขอบเขตใหญ่สองคนอย่างอุงจือและเหวินเจ้ผู้ฝึกปราณของลัทธิชาและเผ่าเทพนิรันดร์อื่นๆล้วนถูกย้ายไปอยู่บนภูเขาเทพพร้างฐานที่มั่นของลัทธิพ่อมด วันนั้นเองอุงจือนั่งบัญชาบนภูเขาเทพพร้าง เหวินเจ้นำขั้นไร้ขอบเขตเหล็กห้าคนและขั้นสรรสร้างยี่สิบคนมุ่งหน้าไปสืบหาร่องรอยของคนร้ายด้วยกัน กำลังพลของพวกเขายิ่งใหญ่ทรงพลังท่าทางฮึกเหิมเคลื่อนขวางฟ้าดินขยายรัศมีเสาะหาต่อเนื่อง แม้แต่พื้นที่รอบนอกก็ไม่เว้น เหวินเจ้ถึงขั้นมองว่าคนร้ายมีโอกาสสูงว่าจะอยู่ในพื้นที่รอบนอก บนหนทางต่อจากนั้นผู้ฝึกปราณมากมายซึ่งอยู่ในพื้นที่รอบนอกถูกพวกเหวินเจ้ไต่สวน ทั้งข่มขู่และตักเตือนโดยไม่เกรงใจแม้แต่น้อย น่าเสียดายที่ไม่ได้อะไรเลย กลับมีคนบอกว่าช่วงนี้มีขั้นสรรสร้างซึ่งเคลื่อนไหวลำพังคนหนึ่งปรากฏตัวหน้าไม่คุ้นยิ่งมีโอกาสสูงว่าเพิ่งเข้ามาในโลกวิญญาณยุทธ แต่ข้อมูลเช่นนี้ถูกพวกเหวินใจละเลยไปล้อเล่นอะไรขั้นสรรสร้างจะทำลายเผ่าเทพนิรันดร์สามตระกูลอย่างพวกตระกูลเย่ได้หรือ กล่าวอีกในหนึ่งคนที่พวกเหวินใจตามหาคือขั้นไร้ขอบเขต เมื่อพวกเขาขยายรัศมีสอหาอย่างต่อเนื่องเหล่าผู้ฝึกปราณซึ่งกระจายอยู่ในพื้นที่รอบนอกแทบถูกไต่สวนหมดแล้ว แม้ว่าพวกเหวินใจไม่แพร่งพรายข้อมูลเท่าไรแต่การกระทำนี้ก็ทำให้ทั่วโลกวิญญาณยุทธปั่นป่วน หรือว่ามีคนลงมือกับเหล่าขุมอำนาจใหญ่ ต้องเป็นเช่นนั้นแน่บัวชะตามหามักปรากฏขึ้นวันนี้บุคคลชั้นแนวหน้าของขุมอำนาจใหญ่พวกนั้นล้วนไปร่วมการต่อสู้ห้ำหั่นในทะเลโชคชะตาแล้ว เวลานี้ย่อมเป็นโอกาสดีที่สุดในการลอบโจมตีขุมอำนาจใหญ่พวกนั้นโดยไม่ต้องสงสัย แต่ใครเป็นคนทำกันแน่ใจกล้าเกินไปแล้วกระมัง ข้าแทบอยากให้การเปลี่ยนแปลงนี้ทวีความรุนแรงเรื่อยๆถ้าเป็นเช่นนี้ก็อาจเปลี่ยนสถานการณ์ของโลกวิญญาณยุทธได้ ทำให้พวกเรามีโอกาสเข้าสู่พื้นที่แกนกลางไปชิงโอกาสในบัวชะตามหามัก เสียงวิพากษ์วิจารณ์ดังขึ้น ผู้ฝึกประนมที่กระจายอยู่ในพื้นที่รอบนอกพวกนั้นส่วนใหญ่ล้วนเป็นขั้นสรรสร้างแต่ละคนมีชีวิตอยู่มาไม่รู้กี่หมื่นปีมีหรือจะไม่รู้ว่าโลกวิญญาณยุทธตอนนี้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่เกิดขึ้น เพียงพริบตาในใจพวกเขาต่างตื่นเต้นไม่หยุด ขอแค่มีตัวแปรก็ย่อมมีความหวังว่าจะเปลี่ยนแปลงสถานการณ์ในโลกนี้ได้ สิ่งเดียวที่พวกเขากังวลคือตัวแปรนี้จะถูกขุมอำนาจใหญ่พวกนั้นกำจัดแล้ว ขณะเดียวกันในถ้ำสถิตใต้ดินแห่งนั้น หลินสวินสะบัดแขนเสื้อคราหนึ่งพวกหญิงสาวชุดดำสี่คนปรากฏตัวกลางอากาศ จากนี้ไปต้องลำบากพวกเจ้าสี่คนให้อยู่ที่นี่ช่วงหนึ่งก่อนแล้วหลินสวินขออภัยประสานมือกล่าว สามารถติดตามนักสลักวิญญาณตอนอื่นๆได้ทางช่อง Listen จี ที และ Patreon ตามลิงก์ในคำอธิบายคลิป